อยู่กันในเรื่องของวาตภัยนะคะ ไปดูกันที่จังหวัดแพร่ค่ะ ประชาชนนะคะก็ได้รับผลกระทบจากพายุพัดถล่มบ้านเรือนรวม 3 อำเภอนะคะ โดยจังหวัดก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วค่ะ นางการเปรมปรีชิตานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ ได้ลงพื้นที่ตำบลทุ่งศรีอำเภอร้องกวางที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากพายุพัดถล่มบ้านเรือนพังเสียหายนะคะพร้อมมอบเงินช่วยเหลือและถุงยางชีพ เครื่องอุปโภคแก่ผู้ประสบภัย และย้ำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายให้สามารถกลับมาสู่สภาพปกติโดยเร็วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะที่จังหวัดแพร่ก็มีพื้นที่ประสบวาตภัย ประกอบด้วยอำเภอลอง 13 หมู่บ้าน 5 ตำบล บ้านเรือนเสียหาย 49 หลังคาเรือน อำเภอเด่นชัย 7 หมู่บ้าน 5 ตำบล บ้านเรือนเสียหาย 20 หลังคาเรือน และอำเภอร้องกวาง 5 หมู่บ้าน 2 ตำบล บ้านเรือนเสียหาย 68 หลังคาเรือนค่ะ จิต